ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะรีบกลับไปแก้งานให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งของเจ้านายกับลูกน้อง ส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากการที่ใช้ลูกน้องตัวเองไปทำงานในวันหยุดนี่แหละ
มึงออกจากชีวิตน้องสาวกูไปซะ
ก็ผมรักนุ้ยไง ถึงได้ห่วงแบบนี้ไง
เป็นไงบ้าง ได้ออกนอกบ้าน รู้สึกสบายใจขึ้นบ้างไหม ช็อปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
แหมพี่อาร์ต ไม่เห็นเยอะเลย นิดหน่อยเองนี่คะ
เราไปเที่ยวดูทางนู้นกันดีกว่า
ไอ้ผู้หญิงไม่รักดี โทรหาก็ไม่รับ แล้วบอกว่ายุ่ง ที่แท้ก็มาอยู่กับชู้นี่เอง
เฮ้ย แล้วนี่มึงเป็นใครวะ
กูก็แฟนนุ้ยไง แล้วมึงล่ะเป็นใคร
พี่ตาล พี่พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ นี่พี่ชายหนูนะ
ใช่พี่จริงเหรอ
เนี่ยพี่ชายหนู พี่ชายแท้ๆของหนูด้วย
ไม่เห็นนุ้ย เล่าให้พี่ฟังกันบ้างเลย
พี่ตาล ก็พี่ไม่เคยถามหนู อีกอย่างเราสองคนก็เพิ่งคบกันได้แค่2 เดือนเองนะ
เออ โอเคสวัสดีครับพี่ เมื่อกี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด
ต่อให้มันเข้าใจผิดยังไง มึงก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายน้องสาวกูแบบนี้
ก็ผมรักนุ้ยไง ถึงได้ห่วงแบบนี้ไง
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะรีบกลับไปแก้งานให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครโทรมา
เจ้านายหนูที่ออฟฟิศโทรมาพี่ เขาให้หนูกลับไปแก้เอกสารที่ออฟฟิศด่วน พี่ตาล พี่ไปส่งหนูที่บริษัทหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะ วันนี้วันอาทิตย์ บริษัทที่ไหนเขาทำงานกัน ฮะ พี่ว่า เจ้านายนุ้ยต้องคิดอะไรกับนุ้ยแน่ๆ
พี่พูดแบบนี้ได้ยังไงอะ
ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งของเจ้านายกับลูกน้อง ส่วนใหญ่ มักจะเริ่มจากการที่ใช้ลูกน้องตัวเองไปทำงานในวันหยุดนี่แหละ
นี่มึงพูดอะไรของมึงวะ มึงกล่าวหาน้องสาวกู หลักฐานก็ไม่มี แล้วมึงรู้ได้ไงวะ คนไหนเป็นคนดี คนไหนไม่ใช่คนดี มึงเอาอะไรมาเป็นตัววัดวะ
ก็นุ้ยสวยขนาดเนี้ย ผมก็แค่เป็นห่วง แล้วเรื่องแบบเนี้ย ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก
ดังพอไหม
พี่ต่อยผมมาทำไมเนี่ย
นี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกับที่มึงทำร้ายน้องสาวกูเมื่อกี้อะ นุ้ย พี่ว่าเธอไปตัดแว่นได้แล้วนะ เธอจะได้ไม่ตาบอด เอาผู้ชายเลวๆแบบนี้มาเป็นแฟนอะ นี่มันคบกับเธอได้แค่2 เดือนนะ มันยังทำกับเธอขนาดนี้เลย แต่ถ้าคบกันไปนานๆมันจะไม่ทำมากกว่านี้งั้นเหรอ นี่นุ้ย ฟังพี่นะ ถ้าผู้ชายเขารักเราจริง เขาจะไม่มีวันทำร้ายเราเด็ดขาด ไม่ว่าทางกายหรือทางใจ ถ้าเขาทำร้ายเราครั้งแรก มันก็จะมีครั้งต่อไป ส่วนมึง นับจากนี้เป็นต้นไป มึงออกจากชีวิตน้องสาวกูไปซะ ก่อนที่มึงจะโดนมากกว่านี้ ไปซะ
พี่
ไป ไปสิ